ครับ สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้มาลงปลาแถวทาง บ้านผือนะครับผม แถวจังหวัดอุดรครับผม บ้านคำแหน ตำบลคำบงครับพี่น้อง บรรยากาศตอนเช้าๆก็ครึมๆนะครับมื้อนี้ครับ ขนาดหนองจะประมาณนี้นะครับพี่น้องมื้อนี้ครับ อัตราการลงอยู่ที่200 บาทนะครับพี่น้อง ครับพี่น้องวันที่9 เมษายนบ้านหน้าล้อมน้อยตำบลคำบง จังหวัดอุดรอำเภอบ้านผือนะครับพี่น้องเด้อวันที่9 เมษายนฝากน้องเพิ่นเนี่ยนะครับเพิ่นฝาก ให้มาประชาสัมพันธ์ให้ครับพี่น้อง ครับมาลุ้นกันครับพี่น้องว่าเพิ่นสิมานกับบัตรเพิ่นเตรียมตัวระดับ หนึ่งแล้วครับผู้ใหญ่บ้านกำลังจะเปิด เริ่มแล้วครับผมบาน โอ้โดดออกแล้ว <laughs> ป่ายังน้อออกเหมือนกัน เอาออกอีกแล้วพี่น้องท่านครับ นิ่นใหญ่หมดครับพี่น้อง
เป็นไงเนาะพี่น้อง นี่จะเสียงโห่ ปลาใหญ่เข้ากระรูปบ่
ตึกใจก็บ่เกินเก้าตัวปลานี่
โอ้ยอย่าเลยปล่อยปลาไว้พี่น้องเขาเด้อมันเห็ดบุญนะครับเด้อ
ตึกใจก็บ่เกินเก้าปลาตัวทอ2
บุญกันเห็นได้ปลาเด้อ
นิ้วนี่
อย่าให้ได้ว่าเด้อว่าวัด200ปลาน้อย2ตัวนี่บ่เอาเด้อ
มันก็เอาของสั้นแล้ว
ครับเริ่มทุ่งแล้วสายอยู่ครับเริ่มครับเริ่มเห็นแล้วครับ นั่นเสื้อสีเขียวๆเรากำลังสิตั้งนะครับเนาะ ปลามันกำลังสิตื่นครับ มานะครับกรรมการเขาย่างรอดองนะครับเด้อมาตรวจผมเด้อผู้ใดผู้มีบัตรนะ เดี๋ยวเคลียร์กรรมการไปเคลียร์ไปเคลียร์จะไปหาป้าได้นี่ นะ รอข้างบ่อไม่มีบัตรนั่งแพไปตรวจสอบเลย นะครับเริ่มเห็นแล้วครับเริ่มเห็นแล้ว
เอาอุ้ยออกอีกแล้ว <laughs> ยังคือออกดีแท้
ต้นหมู
โอ้ครับพี่น้อง อยู่ไกลแน่นะครับผมจักหน่อยหนึ่งเสือดำไล่นะครับผม น่าจะเป็นปลาจีนครับพี่น้องโอ้มันครับไกลๆเขาดีครับพุทธะ เป็นสวายน้อยนะครับพี่น้องรุ่น4ตัวโลครับ
ไปทำบุญไป200 บาท
เป็นเสือฟ้าครับ ปลายังเขานอครับพี่น้อง
พูดนะนะ คือไปเดินพูดเตือนนะ
บดหัวตาตายนึงเก็บเอาแน่น่ะ <laughs> ตายยังไงใจ
ลงน้ำเราย้ายหัวซักลงน้ำเด้อล่ะ
อ๋อจีนครับพี่น้อง
เอ้ยเป็นยังไงน่ะ ตายแล้วบ่ คือมา ขึ้นมาขึ้นมาเนี่ย ยายเอาก็ปลดออกจากสะดุ้งนะ
ปลาเขาสะดุ้งครับผม ลงปลาดีกว่าเนาะครับ
โอ้ยแล้วจิตต โอ้รวย
โดดที่เสือเหลืองครับ อยู่บ่อยู่ครับ เอาได้บ่ได้ครับพี่น้อง เรียบร้อยครับผม โอ้มันครับพี่น้องเขาเป็นหมูแล้วครับเสือเหลืองครับ เหลืออีกตัววะเนี่ยครับพี่น้อง อ่ะเหลือตัวเดียว เขาหลายตัวเยอะพี่น้องเหลือตัวเดียวแล้วครับพี่น้องหันกล้องมาพระท่านครับ
โอ้ตื้นๆก็ได้ตัวใหญ่อยู่ตัวนี้
ตัวนี้น่าจะ2 โลได้ครับพี่น้อง
ได้อยู่ขัน
มาหอดกันเหลือหน่อยครับบรุษโลหะครับพี่น้องโอ้ โดดกันฟังละ
โอ้ยมันขาดด้วยสะดุ้งน่ะ ปลา2 โลได้แล้วนี่
ตักปลายากครับพี่น้อง เอาอยู่ครับพี่น้อง ใครครับเพิ่นลงไปซอยกันครับพี่น้อง เรียบร้อยครับผม ครับพี่น้อง งานเขาพร้อมกัน3ด่างครับพี่น้อง
ได้ทุกคนนะปุ้ยได้ผู้เดียว มันจะบ่แม่น
ได้อยู่ผู้ช่วยได้ทุกคนอยู่
บ่
นี่ก็ได้
ครับครับปูนี่
ตัวละ2 โล
ป้าดใหญ่เหรอเว้ยบ่ได้ไปบ้านจักเที่ย เอาคือบ่ลง ฮะ มันบ่แม่นป่าเล็กเด้อป่าอยู่นี่มันหลายป่า
ปลาดุกแล้วปลาดุกที่หลังสิถือปลาดุก
ปลาดุกพอคนที่หลัง ไม่มีตัวตา
โอ้กับเสือส้มครับพี่น้อง
ยากดอกลูก เบิ่งอยู่นี่ เบิ่งเดี๋ยวจะอ้อมไปเบิ่งทุกคนไป
เดี๋ยวพอ4 โมง 5 โมงก็ได้ดอกใจเย็นๆ
อ๋อมันคันนี้เมียเดี๋ยวนี้มันกำลังไว้อยู่
<laughs> ตากระแย่งไงครับพี่น้อง <laughs> สบายครับสบายหน่อยครับพี่น้อง ขนาดรุ่นนี้กับ2ตัวโอ้ยโดดออกครับ โดดออกแล้วมาด่างนี่ครับพี่น้องย่านี่ จะบ่เข่าครับพี่น้องเพราะว่าด่างนี้ยกขึ้นไว้ครับ
เดี๋ยวคนมาสั่นว่ากระสอบ เนี่ยตาเก็บซีวีอยู่ นั่นเห็นว่าคุณบอก
อยู่ครับอ๋อน่าจะเป็นยี่ซกด้วยครับพี่น้อง นี่ซกหน่อยครับผม ยี่ซกขึ้นแล้วครับพี่น้อง โอ้ครับปลาจีนครับพี่น้อง อยู่บ่อยู่ครับ <laughs> หน้าตากันน้อยหน่อย <laughs> ขั้นบัก10 กิโลเขาเนี่ยเอาบ่ได้เด้อครับ
เนี่ยตักแต่เฮ็ดทีวีอยู่
จังผู้ใดมาอยู่นี่เนาะ
ไปหาโทษฟังโทษเนี่ยตักเจ้าของกันนะ
เอาแบบไหนที่เขา
ปลาจีนครับพี่น้อง เรียบร้อยครับผม ปลาจีนไหมครับพี่น้องปลาจีนใหญ่ครับผม ตัวละโลครับพี่น้อง บอกแจ้งไม่ใช่ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องนี่แดดบ่ออกครับมืดตื้อ
เนี่ยทำไรป่ามาสะดุ้ง สะดุ้งแม่งเต็มครับ
ปลาจีนครับพี่น้องปลาจีนปลาโควิดครับผม ครับ โอ้ของไงครับพี่น้อง เป็นปลาอย่างน้อบัน อยู่ปะครับอยู่ปะครับ ยังบอกครับพี่น้องโอ้กระโห้ใหญ่ครับผมปลากระโห้ครับ
ดึงน้ำก็ได้อย่าดึงน้ำก็ได้
โอ้อยู่ปะอยู่ครับพี่น้อง <laughs> เป็นกระโห้แล้วครับผม อยู่ปะอยู่ครับ กระโห้ใหญ่ครับพี่น้อง ตักครับ ได้ปะครับเรียบร้อยครับผม <laughs> โหใหญ่นะครับเนาะ อันนี้นอกสะดุ้งครับพี่น้อง ติดเงียงละบันปากกระแยงไงครับผม ปากกระแยงไงติดเงียงแล้วครับอ้าวหลุดซ้ำ นี่น่าจะเป็นปลานวลจันทร์นะครับพี่น้อง นวลจันทร์ครับผม อันนี้เป็นปลานวลจันทร์ครับ ปลานวลจันทร์ตัวละโลนี่แหละครับพี่น้อง เรียบร้อยครับผม เบิ้งแหเพิ่นได้น่าจะเป็นปลาในท้องนะครับพี่น้องสีออกปานนี้ครับ อ๋อปลาในครับพี่น้อง น้ำหนักอยู่ 2-3 โลได้นะครับพี่น้อง ปลาในท้องครับผม เขาของก็จังแม่นของเจ้าของนะครับ เบิ้งปลาในครับพ่อเราอุ้มขึ้นมาบางหันเนาะครับพี่น้องเนาะมาเบิ้งไกลๆครับ
ของก่อนจังว่าของเจ้าของ
โอ้ <laughs> จับมือไว้คือว่าได้ ครับพี่น้องเบิ่งตัวปลาในท้องครับพี่น้อง น่าจะได้ครับ2 โลแล้วครับพี่น้อง ประมาณนี้นะครับ
ว่านไข่แล้ว
ได้นวลจันทร์ครับ
ว่าเจ้าเอ้ย งาน
ตัวละโลกว่าครับพี่น้อง ขอรัวๆครับพี่น้อง ถ้าบ่ชัดบ่แจ้งก็ขอโทษขออภัยด้วยครับผม
เอาแม่ขึ้นอยู่ข้างเจ้าเจ้าเลี้ยวขึ้นมาอย่างไรบ่ปลาขึ้นอยู่ข้างอะไร ยายเสียวนะ ขึ้นอยู่ข้างเจ้านะโอ้ย เจ้าเลี้ยวขึ้นมาบนยังจะเข้ากล้องบ่
โมเมนนวลจันทร์นะครับพี่น้องขอโทษขออภัยนะครับเป็นปลาจีนครับพี่น้อง อยู่มุมพอดีครับพี่น้องโดดตรงย่าเนี่ย ตัวโล่แล้วครับพี่น้อง
เนี่ยได้สองตัวสามตัว
เสียบตา ได้อีกแล้วบ่
บ้านไปบ้านมา
เรียบร้อยครับผม
นี่มันหนีแล้วเนี่ย
ได้สวายตัวนึงครับพี่น้องจีนใหญ่โดดออกงาครับพี่น้อง
ว่าบ่แม่นข่อยว่าคุณว่าที่เห็นนั่นเบอร์15เออ มันบ่รอ ชิเมียนมาเสือแล้วเนาะ
ปากกระแย่งเขาอีกแล้วพี่น้อง กระแย่งใหญ่
ลงเลย
เรียบร้อยครับผม โอ้พุ่นวะครับไปเข้าด่างพุ่นได้ครับพี่น้อง <laughs> โอ้ครับ ออกสองด่าง ปลามือสามครับพี่น้อง อันนี้ปลามือสามนะครับเนี่ย ข้างหน้าเขาครับพี่น้อง อยู่บ่อยู่ครับ
อ๋อมันเป็นหอมอยู่นี่มันเป็นหอม
โอ้ป่าอย่างน้อนี่น้อ
อะไรคือเหลือง
นี่นวลจันทร์นะครับพี่น้อง
ๆไม่จัน
นวลจันทร์ครับผม อันนี้ป่านวลจันทร์นะครับ โลกลัวครับพี่น้อง เรียบร้อยครับผม ขั้นบโดดออกเพิ่นนั่งสิได้หลายครับพี่น้อง <laughs> สองสามตัวแล้วหลุดออก เขาอีกแล้วหมานอยู่ครับคนพวกนี้ครับเขาของใหญ่เขาเรื่อยอยู่ครับพี่น้อง เอาขาดซ้ำครับผม <laughs> หัวใจย่องนึง มาแล้วครับพี่น้อง <laughs> ปลากระแยงไง พุดยาครับพี่น้อง ยึดเงียง
มาลูกพี่ก็มานะ
โอ้ได้ปลาในคู่หนึ่งต้นน่ะนะไอ้คนที่ผมทายปลาในวังหันนะครับพี่น้องเพิ่นเอาขึ้นอีกตัวแล้วครับพี่น้อง บ่ได้ทายเบิ่งนะครับเพิ่นเอาเขาของแล้วครับพี่น้อง <laughs> ได้ปลาในคู่หนึ่งนะครับ คนที่ผมไปทายเบิ่งเด้อเซียนแหวังหันครับ ถือว่าคุ้มเลยครับพี่น้องวัด200นี่ครับ ผู้ใด <laughs> กับผู้ใดครับเพิ่นคุ้มแล้วผู้หมาน ลงป่าธรรมดาครับพ่อหมานไผหมานมันครับ <laughs> ครับ เขาคู่หนึ่งครับพี่น้องปลาจีนตัวหนึ่ง ปลาแง่งตัวหนึ่งครับพี่น้อง เบิ้งนะครับพี่น้อง3ตัวครับเนี่ยตัวที่3ครับปลาในครับ โอ้3ตัวครับพี่น้อง ตัว2ผมไม่ได้ถ่ายเบิ้งนะครับอันนี้ตัวที่3นะครับพี่น้องนี่ ตัวแรกอะไปถ่ายเราอยู่ไกลแล้วครับพี่น้อง ปลาใน3ตัวครับ พี่น้องมองเดียวครับ3ตัวครับวานแหมองเดียวครับปลาใน3ตัว ร่วงเบิดเป็น4ตัวครับพี่น้อง วานแหมองเดียวได้ปลาใน3ตัวครับพี่น้อง
ยังมีอีกอยู่บ่อยู่ในแหน่ะ
เอาครับพี่น้องเบิ้งอีกครับสิได้บ่ครับตัวที่4บ่คือปลาอย่างครับพี่น้อง
น้ำตื้นๆนะน้ำตื้นๆนะนี่นะ
โอ้4ตัวอีหลีครับพี่น้อง วานแหบาทเดียว ครับพี่น้อง ผู้หมานกับหมานนะครับพี่น้องนะหมานไผหมานมันครับหากินครับ เรียนป่าในล้วนๆแล้วครับ <laughs> เป็นสวายนะครับพี่น้อง ยี่สกด้วยครับพี่น้อง โอ้เขารั่วๆครับด่างผมกับเขาครับพี่น้องคน2ตัวครับด่างนั้น เรียบร้อยครับ ด่างนี้วันได้แล้วครับพี่น้อง ด่างนี้ เรียบร้อยครับผม ปลายี่สก เสือสมครับพี่น้อง จีนใหญ่เลยครับผม เรียบร้อยครับผม โอ้ครับมาแล้วครับพี่น้อง อยู่บ่ล่ะอ๋ออยู่บ่ครับอยู่บ่ครับ บัดจีนนะครับผม โอ้โหโดดอีกแล้วครับผม เรียบร้อยครับผม ครับพี่น้องอีสรุปปลายเบื้องในบ้านครับ เปิดจังไดล่ะ นี่ครับผู้เพิ่นหมานป่าในครับพี่น้อง เพิ่นขายไปตัวหนึงแล้วเด้อพี่น้องได้ทั้งเบิด5ตัวครับก็ปลาจีนใหญ่ตัวหนึงครับพี่น้องพุ่นน่ะ เนาะ เบิ่งนะพี่น้อง ผู้เพิ่นหมานครับพี่น้อง
ตัวใคร
เบิ่งนะครับ
โอ้ยบ่มีลูก
มีปะ
ของมือของ ทายของเป้ากับลุงรถไป
เบิ่งของก็ได้ของนี่แหละ
เรื่องของก็ได้ของแล้ว ผู้ใดก็ได้ผู้มันก็มัน
ครับอีกเจ้าหนึ่งที่เพิ่นกับพ่อได้นะครับพี่น้องนี่ได้กระหูใหญ่นี่นะครับพี่น้อง เพิ่นยังบ่ขึ้นเนาะครับเนาะสรุปเบิ่งให้คร่าวๆประมาณนี้เด้อครับผม ครับเบิ่งพี่น้องเพิ่นได้กระหูใหญ่ครับพี่น้อง น้ำหนักนี่บ่หลุด 3-4 โลนะครับพี่น้องเด้อ ครับปลาขาว ปลานวลจันทร์นะครับพี่น้องเนาะ ปลาขาวกับประมาณนี้นะครับผม ครับมาเบิ่งบรรยากาศรอบหนองตลาดเด้อครับเป็นขายป่าเด้อครับ
เพิ่นอยู่นั่นไปขายนะเพิ่นนะ
ใช่ครับ
โอ้ย
อ๋อผู้ใดได้ครับ
นั่นเป็นเสื้อ
จีนอ๋อ เป็นปลาจีนกับปลานวลจันทร์นะครับพี่น้องตอนนี้เนาะ
ไหวน้อย
สวายหน่อยปลากระแยงไง
หายไปแล้วปลาในทองใหญ่ค่ะ
ปลาใหญ่มันขายไปแล้วครับพี่น้องกระโห้ใหญ่บ่ครับ
ก็ผู้ใหญ่
จักโลครับ
7 โลกว่า
7 โลนะครับพี่น้องขายไปแล้วสันมาทายบ่ท่าน <laughs> ครับประมาณนี้นะครับผม ครับมาเบิ่งของอีกเจ้าครับพี่น้อง อันนี้ของแฮบ่นี่ครับ ประมาณนี้นะครับพี่น้อง สิประมาณนี้นะครับมีปลาขาวปลาจีนแปลงใส่นะครับ ครับอีกเจ้านะครับไปดูขึ้นมาแล้วครับผม โอ้กระโหใหญ่ครับพี่น้อง <laughs> ป้า รุ่นนี้มันจะบ่10 โลครับพุ่นบ่เนี่ยครับตายสะดุ้งบ่เนี่ยครับ
จ้า
มัน
ตัวใหญ่เนี่ย
พ่อตามาหิวไปช่วยลูกดู
ยี่หลายอยู่บ้าน
ครับผม
เบิ่งน้ำหนักปลาครับพี่น้อง บ่ฮอด10 โลครับพี่น้อง7 โลนะครับ
ล้างมือมาจมลงให้ลูกเลย
มานี่นะครับผม
อันนี้สะดุ้งแม่นมาจ้ะ
ครับพี่น้องผมก็สรุปปลาเบิ่งคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับผม เพราะว่าเขาเจ้ายังบ่เอาปลาขึ้นมาส่วนหนึ่งนะครับผมเนาะส่วนหนึ่งเพิ่นเอาขึ้นมาขายครับสรุปให้เบิ่งได้แต่ส่วนที่เพิ่นเอาขึ้นมาขายนะครับพี่น้องเด้อ เขาเจ้ายังยกกันไปเรื่อยๆนะครับเนาะ ครับเจอกัน EP หน้าครับผม สวัสดีครับ